ปาด เห็ดดอกนี่นะพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ พบพ้อกันแต่เช้าๆ ครับ เก็บสิแจ้งแล้วครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าครับ ดอกแรกแหกหมานของเรา เห็ดก่อครับ มื้อนี้มาฮอดโคกก็เก็บแจ้งแล้วเด้อครับพี่น้อง ผึ้งกาแฟครับ ดอกนี้เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ผึ้งไข่ ผึ้งฝ้ายครับ โอ้ ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง เห็ดห่างหลาย <laughs> หาแต่แกงสิได้บ่พี่น้อง โอ้ ดอกนี้ก็ <laughs> ดอกอย่างใหญ่เลยครับ อื้อหือ มันเห็ดอิหยังล่ะขาวๆ พี่น้อง โอ้ เห็ดไอ้นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกเดี๋ยว โอ้ มันก็เป็นเน่าๆ สิ โอ้ มันเน่าครับนี่ โอ้ เสียดายแท้ ไข่บักใหญ่ ก็เน่าครับ หม่องนี้เป็นเห็ดละโงกเนาะ โอ้ เสียดายเดี๋ยวเอามาเป็นเชื้อต่อไป สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าเนาะ สวัสดีกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากที่ย่างมาบ่โดนดอกครับ ก็แจ้งแล้วละ มื้อนี้ก็มาฮอดโคกสวยเติบเนาะ <laughs> โอ้ย มาฮอดโคกย่างคราวเดียวแจ้งเลยพี่น้อง เบิ่งผลงานของเฮา เก็บขึ้นมานี่ <laughs> บ่ทันหมานครับ อู้ เห็ดก็ห่างครับ ห่างอีหลีมื้อเนี่ย ก็บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง หมานบ่หมานเฮาก็ว่าสิลงคลิปให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ ได้หน่อยได้หลายก็สิลงล่ะครับมื้อนี้ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปแล้วเนาะครับเนาะ ว่าจากนี้ไปสิหมานบ่พี่น้องเอ้ย ได้จักแกงก็เอาละมื้อนี้เนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกัน ดอกแรกสำหรับยามมื้อเช้าครับ ขาบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ ต้องค่อยๆ ครับ อู้ <laughs> ดอกเดียวกันที <laughs> เครื่องเท้าทีนี้ ดอกอย่างใหญ่เลยครับ เห็ดจั่งใดมาดอกใหญ่แท้พี่น้อง ยามมันห่างก็คือหายากยากดอกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ได้ <laughs> ยามหลายก็คือจั่งย่างไปทางใดก็พ้อ เห็ดละโงกครับ ปาด เห็ดดอกนี่นะพี่น้อง ก็ยังมีตูมอยู่ครับ แต่ว่าห่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตูมเห็ด พู้นดอกหนึ่งครับ ถือว่ายังดีที่มีให้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ ห่างก็ได้ โอ้ย ดอกงามดีแท้ โอ้ งามอยู่ครับ ดอกน้อยๆ ก็สิได้เอาหมดแหละพี่น้อง จักว่ามื้อใดเฮาสิได้ขึ้นมาอีกเนาะ โอ้ สองดอกงามๆ เลยพี่น้อง เปื้อนขี้ดินแน่ครับ เช็ดบ่ออกเลย เก็บไปเก็บมาเบิ่งทรงกะสิได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ฮ่มนี่แต่เก่าก็ออกหลายดอกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เห็นดอกเดียวครับ โอ้โห พี่น้องครับ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เด้ ตาขวมพุ้นน่ะ ของเชียเนี่ย โอ้ เนี่ยครับ โอ้ย ย่างมา บ่ได้เบิ่งเคียแต่แล้ว หันหาแต่เห็ดเบิ่งดู โอ้ย ดีตัวเป็นเห็ดก่อนี่ คันเป็นเห็ดอย่างอื่นนี่มุ่นเอเล่ เบิ่ง ถุงมือก็ถอดใส่ตาไว้นี่ โอ้ย เดี๋ยวเก็บใส่ตาก่อนครับ ตั้งโต๊ะมุงอยู่กลางเดิ่นเลยครับ เห็ดตะไคร้ดอกงามๆ ได้อีกจักสองสามดอกนี่พอป่นเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ตะไคร้ <laughs> ครับพี่น้องก็ย่างจนอ้อมโคกแล้วล่ะ เห็ดก่อ เห็ดตะไคร้ หลังๆ มานี่ เข้าเบิ่งฮ่มใดกะ มิดจีหลี <laughs> บ่มีครับ บ่ออก เห็ดน่าจะหมดแท้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเขาเบิ่งเหยเฮานี่ ยังก็ยังบ่หลาย แต่ว่าก็มื้อสองมื้อก็สิขึ้นมาเลาะเบิ่ง ขึ้นมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆ ล่ะครับ <laughs> เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ ลางหาเห็ดลอยออกสิได้บ่พลาดเนาะ นี่เบิ่งผลงานของเฮาเลย สิกลับบ้านแล้วล่ะครับนี่ กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาจักแกงก็ได้แกงอีหลี <laughs> ได้แกงหนึ่งพอดีล่ะครับ ก็พอได้แล้วเวลา แล้วคาบย้อนอยู่ดอก ประหยัดค่ากับข้าวได้ไปเวลาหนึ่งอยู่ ซุมื้อนี้เงิน 100 นี่บ่อิ่มเด้พี่น้อง สำหรับผู้กินยากดอกหว่า สำหรับผู้กินง่ายเนาะ กะปลาร้าตัวหนึ่ง น้ำพริกผง ผงชูรส คนๆๆๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแบะๆ <laughs> ส่ำนี้ก็แล้วดอกเนาะ คันคนกินง่ายก็ได้ ก็เว้าไป พอได้หัวได้ม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะ ก็ถือว่าหมานได้แกง <laughs> จังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม